สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องฮอดอุบลแล้วเด้อ พอแต่ฮอดอุบลยายเพิ่นก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสู่กิน ตอนนี้สิมาเก็บใบมะกรูดเด้อพี่น้อง ต้นมะกรูดอยู่พี่เด้อ นี่นะ บ่าวเป้ก็ฮอดอุบลก็พอดีห้าโมงแลงเด้อ เอฟ ซี บ่าวเป้เดินทางประมาณเจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้าแปดโมงครึ่ง มาฮอดอุบลก็พอดีห้าโมง ตอนนี้เก็บใบขี้หูดก่อน นี่ ใบแบบงามเลย พอแต่ฮอดยายก็เฮ็ดกับข้าว ให้กินเลยเด้อแบบแซ่บเลย น้ำข้าวปุ้น เป็นรอย เก็บใบมะกรูดท่ายายเด้อใส่น้ำใส่น้ำข้าวปุ้น คนไทยเรียกว่าน้ำขนมจีนใช่ไหมครับ บ้านเราไปเอื้อนน้ำข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้น ห่างยัง ห่างยังข้าวๆนี่ เอ๊ะ คันทางต้อนนี่โอ้ย ตาตูบ ยายเพิ่นก็ดีใจเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเป้มา ลูกชายมาเพิ่นก็ดีใจเด้อเนาะ เอาเงินให้ไปซื้อกะทิแหละ ซื้อเหล้ามาเป๊กความได้นะ คักนะ แมว แมว น้องน้องคุณตาน้ำสิแห้งแล้วปีนี้ พอแล้วมั้งสัน ตายเติบแล้ว มาเบิ่งเอาก่อนเอาเอาเอาตัวนี้ ฮ้อนฮ้อนนั่งรถนอนสุดทางเลยพี่น้องเอ้ย หมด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  แปนคุณตาเพิ่นปาดกวาด พี่ติ้มก็สิไปหาพ่อพูก็สิไปหาบ่าวเป้แล้วว่าบ่ไปหาก็ได้ บ่าวเป้ นั่งแท็กซี่มาบ้าน ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเออมาดกทุกปีเลย แมวแมวคุณตาสองสามตัวมันบ่นี่นะ หน่อไม้เกิดอยู่บ่ ว่าสิแกงหน่อไม้ท่าพี่ก้อย คือส่งสิบ่ได้ สิได้ไปเอาอยู่บ้าน แม่จันจิราทุ่งนาพุ่นละ ไปดูกันทุกคน ไปดูน้ำขนมจีนยาย ส่วนนี้ส่งหน้าแล้ง หญ้ากระต่ายแน่นะส่งนี่ บ่มี บ่มีต้นหญ้าลายคือแต่ยามพ้นเด้อ เออนี่เด้เกิดคุณตาออกมาเฮ้อ นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อนี่เด้อ มารอบนี้ยายได้โคไม้พุ่นยายมาแล้วพุ่น ไปเบิ่งพริกหน้าบ้านคุณยายก่อน ฮะ เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วบอลลาทุกอัน
ลูกไปเก็บอันนี้ใบอันนี้ให้ยายเอาเก็บใบมะกรูดให้ยายเด้ พอบอทำนี่
พ่อพ่อพ่อ
ป้าพริกยาย นกบ่ลงมาเฮ็ดบ่ตา อ๋อ บ้านเราพริกตัวนี้ บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ เมืองกันยาวๆ ป้ายายดอกจานคืองามคักแท้ ดอกจานบ้านน้องภูมิ เสียดายต้น ต้นมะม่วงยาย อยู่นี่มันล่ม โอ้มะม่วงนี่ก็เป็นอยู่เด้อมะม่วงพาลัน มะม่วงลามาดุ ยาย น้องภูมิเลิกของเหตุละติ อาภูมิมาพีทเลิกเหตุแล้วบ่ น้องภูมิน้องพีทเลิกเหตุแล้วบ่ ครับ โอ้ โอ้ มะม่วง ตาอันสอน เอ้ยมะม่วง มะม่วงยายก็เป็นดกเด้อปีนี้ ลากไปมากูดนะยายก่อน ฝาก เอฟ ซี โทรเลย นี่ครัวไหม้คุณยายปะยาย
จ้า
ได้ครัวไหม้ที่นี่นะ
เป็นอีหยังอ่ะ
ว่าได้บ่อนเห็ดกิจไหมบ่นี่นะ
โอ้ยบักหามเลยอันนี้ผมความใจข้าล้วนต้นเป็นมันพนมบาที่เป็นบัวไปได้ยายที่
มันเป็นนั่นเหรอ มันเป็นเหรอพี่ไทยเลย ไปมาได้ตียาย นี่เด้อยายใบมะกรูดนี่นะ
อันบอลคือกันมือสองเป็นใส่อันอันอันยา
ยายยายซื้อข้าวปุ้นจักโหลยาย
เขา
สองโหล ทีนี้มันเข้าไปในเมืองเนี่ยยาย เจ้าคนเข้าไปยังในเมือง
ไปล่ะ
พี่ติม
ไปอย่างอ่ะ
จากเขาก็เลยว่ามาแต่ในเมืองมากินข้าวปุ้นเด้อบอกเลย
ทางร้านนี้ยายเฮ็ดของของที่ยายจะไปวันอื่นไปยังไปน้ำไผ่
นี่ได้ยายล่างแล้วเด้อนี่นะ
ถามไปน้ำไผ่น้ำไปวันอื่นหัง
เจ้าแล้ว ป้อแมงวันก็มาลายแต่ มันกินเนาะยาย
ฮะ
ว่าแมงเออแมงวันนี่แล้วมันมาน้ำกินเออเจ็บเลย ยายที่ใส่ลายอยู่ว่าใบมะกรูดนี่
ว่าจะใส่หน่อยๆเท่านั้นนะไปว่าใส่หน่อยๆ
ลูกเราปิดลายอะไร
เพราะว่าจะไม่ได้ใส่เมื่อตีดอกอย่างนี้ใส่หน่อยๆ ก็จะใส่หน่อยๆนี่มันนั่น
เด้อเด้อเด้อ
เมื่อเช้ากันเอา อันเดียวอันอันพักใส่มันก็อยู่น้ำที่ใส่หน่อยๆใส่ตัว
ดอกไม้ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้คืองามทะยาย โอ้ ป้าตาคือเป็นนกอะไรมามากนั่นนะ มากหนาวนี่นะ กกจนเสียฮัก ป้าปลูกวางนี่นึง คุณตาเป็นชื่อมาปลูกไม้ที่เพิ่นตอนเอากกตัวนั้นมาใส่ยาย ยาย ตาเพิ่นตอนเอากกตัวพุ่นมาปลูกบ่ ป้า เป็นนกแหงอะไร เมื่อที่ให้คุณตาตอนให้ไปปลูกอยู่ลาวไม่เบิง ปลูกอยู่ดินไม่นะยาย เอาไปยำได้ก็บ่ปิ อ๋อ ลูกใหญ่มากเลยทุกคนลูกคือใหญ่แท้ ปาโต มันเป็นยังกองใคร นี่เออโฟกัสนี่ ว้า ตัวเลือเสื้อแหง นี่ วิวหน้าบ้าน ตะเวนใกล้จะตกดิน เบิ่งยายเอ็ดข้าวปุ้น อาใช่ที่ยายเออใบมะ
บอกความเดียวใส่หมอหน่อย
ใบมะกรูด
แล้วใส่หมอหน่อยใส่ใส่โจ้คำที่ไหนเอาใบมะกรูดใส่ใบหอมใส่
เอายาย ใส่ตำลังติ
อืม เอาใบมะกรูดบางอย่างใส่สิต้นต้นต้นนี่สิไปทางอุ่นกันไปมือไม้
บ่ได้ใส่ตอนนี้
ก็ใส่กระยาใหญ่กระยามันบูดน้ำได้สิ ตักใส่หมอหน่อยจะเอาใบมะกรูดมาใส่จะเอาใบมะกรูดถึงใส่
ครับ พอมาฮอดยายเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินขนมจีนนะยาย
อืม
ยายเฮ็ดแล้วบ่นั่นนะ ดอกไม้ ในห้องยายเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
<laughs> เจ๊ก้อยเพิ่นเฮ็ดไว้
คุณว่าจังได
ฮะ
คุณว่าจังได
เจ๊ก้อยเพิ่นเฮ็ดเซอร์ไพรส์สิบสี่กุมภา
ฮะ
ดอกไม้หั่นนะ
ตรงไหนเนี่ยมันเป็นแนวไหน
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเซอร์ไพรส์คือปีกายนี่เด้
เฮ็ดแนวไหน
สิบสี่กุมภาเด้เพิ่น
โอ้สิบสี่กุมภา
เพิ่นเซอร์ไพรส์ดอก
สิบสี่กุมภาวันแห่งความรักตัวละหำ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้คือเก่า เฮ็ดช่อดอกไม้ให้คือเก่า
โอ้ยก็ได้ใส่เพิ่นหำเอ้ยคันว่ามีเพิ่นยังไงก็ตายคือกันเลย ใส่นี่ใส่คอยลงไป
<laughs> พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเป้หน่อยเด้อพี่น้อง
เอาอ่อนใบมะกรูดมาถิ่มใส่ลูกละ
บ๊ายบาย ครับครับ